ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Ricchy สวยๆรวยๆต่างชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลิซ่าก็อยากจะมาเหมือนเตือนภัยละกันนะคะสำหรับสาวกสายฝอทุกคนนะคะ เชื่อมั่นมากๆเลยนะคะว่าทุกคนที่ ตั้งใจที่จะเดินทางสายฝอเนี่ยจะจะต้อง เคยเล่นแอป dating แอปหนึ่งนะคะที่ดังมากๆนั่นก็คือ Tinder นะคะ นะ ถ้าใครที่แบบ อยากจะเหมือนลองเดินทางสายฝอนะจะต้องลองแวะแอปนี้แน่แน่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะมันเป็นแอปฟรีด้วยนะคะจะต้องเข้ามาสมัครแน่นอนนะคะ Tinder นะลิซ่ามั่นใจเลยว่าทุกคนต้องเคยเล่นนะคะ แอปนี้แต่ว่า อย่างที่ทุกคนนะคะเคยได้ยินมาตลอดว่า แอปนี้นะคะมีสแกมเมอร์เยอะมากนะคะ นะแต่สิ่งที่ลิซ่าอยากจะเตือนนะคะคือตอนนี้ไม่ใช่แค่ระวังแค่สแกมเมอร์แล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือเขาเรียกว่า in พวก incel นะคะ พวก incel ก็คือ พวกนี้เนี่ยเหมือนเขาน่าจะมีปัญหาทางจิตนะคะก็คือเหมือนคนพวกนี้นะคะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็พยายามนะคะที่จะหาคู่นอน นะคะส่วนใหญ่เหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นผู้หญิงในแถบเอเชียนะคะซึ่งก็เคยมีเหยื่อเป็นผู้หญิงไทยด้วยนะคะคนพวกนี้เนี่ยเคยมีประวัตินะคะในเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะแบบเออไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แบบเหมือน เหมือนเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อนในเรื่องของความรักนะคะเขาก็จะหาคู่นอนนะคะหรือว่าพยายามทำตัวเหมือนเออเขาจะจริงจังหาแฟนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ พอถึงตอนนั้นก็คือทำผู้หญิงที่เป็นเหยื่อเนี่ยนะคะท้องแล้วก็ทิ้ง เสร็จแล้วนะคะก็นำ เอาไปประจานในเว็บนะคะว่าเออฉันฉันทำผู้หญิงคนนี้ท้องแล้วนะแบบเหมือนสะใจนะคะคือแบบ คือคนพวกนี้ค่ะเรียกเรียกว่าพวก incels นะคะก็คือแบบเหมือน มีปัญหาลิซ่าว่าคงเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะคะก็คือ เหมือนอยากจะให้คนคนอื่นหรือว่าเหยื่อที่โดนกระทำเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจแบบที่ตัวเองเคยโดนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากๆนะคะสำหรับ สำหรับเอ่อใครที่แบบตกเป็นเหยื่อนะคะของกลุ่มพวกอินเซลเนี่ยนะคะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยฝอพวกนี้นะคะก็ จริงๆอ่ะบนโลกเนี่ยลิซ่าว่ามีอาจจะมีเยอะมากๆด้วยซ้ำนะคะที่แบบเออเป็นเหมือนพวกอินเซลเนี่ยนะคะแล้วก็มาแฝงตัวอยู่ในเว็บเดทนะคะนะแล้วก็ เยอะมากส่วนใหญ่อยู่ใน Tinder ด้วยนะคะคือ Tinder เนี่ย บางคนก็ได้ได้แบบฝอดีจาก Tinder ก็มีนะคะ อันนี้ลิซ่าก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ว่าลิซ่าแค่อยากมาเตือนภัยว่ามันมีแบบ แบบใหม่ เป็นเหมือนสแกมเมอร์แบบใหม่นะคะ ที่ที่แบบเฮ้ยมันมันร้ายแรงแล้วก็รุนแรงกว่าในการหลอกเอาเงินเนี่ยค่ะ คือบางคนนะเหยื่อบางคนนะอาจจะเหมือนโดนหลอกเอาเงินด้วย แล้วก็มาทำให้ท้องแล้วก็ทิ้งอีกเนี่ยค่ะ แล้วเอาเอาไปประจานในเว็บนะคะ มันเป็นอะไรที่รุนแรงมากนะคะสำหรับเอ่อผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือผู้หญิงเอเชียนะคะ หรือว่าผู้หญิงไทยนะคะ ที่โดนแบบทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่รุนแรงแล้วก็ร้ายแรงมากจริงๆนะคะ ก็ลิซ่าก็แค่อยากจะเตือนภัยให้ทุกๆคนนะคะ ให้ระวังนะคะ สาวก Tinder ต่างๆ ให้ระวังตัวไว้ให้ดีๆนะคะ ถ้าจะเลือกเดินสายฟอแล้วนะคะ ก็ต้องแบบเออป้องกันตัวเองแล้วก็ระวังตัวให้ดีๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ เลือกนะคะ หาคู่จากการใช้เว็บเดทแบบ Tinder นะคะ แล้วก็สแกมเมอร์แบบแบบแบบว่าเบเบนะคะ เหมือนว่า ใช้มุกเดิมๆที่ที่เคยเจอมานะคะ ก็เป็นพวกแบบอ่ะทหารเรือทหารเป็นทหาร ยู เอส Army นะคะ หรือไม่ก็ เอ่อเป็นอะไรที่แบบทำงานดีๆนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเป็นเอ่อเจ้าของบริษัทนั้นเจ้าของบริษัทนี้นะคะอ่ะไปสักพักหนึ่งส่งของมาส่งของมาให้ แต่ว่าติดอยู่ที่ศุลกากรนะคะ ก็จะมี WhatsApp นะคะ ของประเทศอินเดียเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราตรวจได้นะคะ WhatsApp นะว่าข้างหน้านะคะ รหัสประเทศนะ ที่เขาแอดเรามาเนี่ยเป็นประเทศอะไรนะคะ ศุลกากรส่วนใหญ่ จะติดที่ประเทศอินเดีย ไม่รู้ทำไมนะคะ พวกสแกมเมอร์เนี่ย อ่ะ ก็จะ WhatsApp มาแล้วว่าคุณจะต้องจ่ายนะคะ ค่า ค่าที่จะเอาของนะคะ เออ ส่งมาให้เราที่ไทยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ อันนี้ อันนี้คือแบบเก่านะ รุ่นเก่านะคะ อ่ะ เสียค่า เสียค่าเหมือนศุลกากรมา สามหมื่น บาท สี่หมื่น บาทไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณถึงจะได้รับของที่ อ่า ฝรั่งเนี่ยส่งมาให้คุณ ซึ่ง no นะคะ ห้าม ห้ามโอนเงิน ห้ามอะไรเด็ดขาด เพราะว่าของไม่มี ไม่มีจริงนะคะ คนคนนั้นที่เราคุยนะคะ เอ่อ ก็ไม่ได้มีจริงนะคะ เป็นสแกมเมอร์นะ ถ้า ถ้าจะมาหลอกเอาเงินค่าศุลกากรหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เตือนภัยไว้ก่อนเลยนะคะ แบบที่สองของสแกมเมอร์นะคะ ก็คือมาแบบ look อาจจะวิดีโอคอลแล้วอาจจะเป็นคนคนนั้นจริงๆก็ได้นะคะ นะ อ่ะ แล้วก็ดูแบบ เฮ้ย เหมือนจริงสมจริงมากนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทนู่นนั่นนี่นี่นั่นสักพักนะคะ จะชวนมาลงทุน อย่างเช่น Bitcoin Forex นะคะ หรือว่าอะไรที่ อ่าเป็นการลงทุนนะคะอ่าหุ้นต่างๆนะคะ แล้วก็ให้เหมือนเราส่งเงินไปร่วมลงทุนแล้วก็จะได้ benefit นะคะ ได้เป็นผลกำกำไรตอบแทนกลับมานะคะ ซึ่งอันนี้อยากจะเตือนภัยเพื่อนๆว่าต้องระวังมากๆนะคะ คือมันไม่มีของฟรีมันไม่มีในโลกนะ เพื่อนๆแบบ หรือว่าอาจจะมีแต่มีน้อยมากนะคะ คือแบบ คือต้องระวังให้ดีนะคะ คือสแกมเมอร์มาหลายแนวมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เอออาจจะไม่ใช่ ยู เอส Army แล้ว อาจจะไม่ใช่แบบว่าเอ่อ ทำงานบนเรือ กัปตันเรือนะคะโน่นนั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือมาหลายแนวมากนะคะ แล้วก็ สิ่งที่มาใหม่อันเนี้ยคือลิซ่าว่ามันรุนแรงมากสุดเหมือนเขาน่าจะเป็นโรคจิตนะคะ Incels เนี่ยน่ากลัวมากนะคะนะ คือเหมือน มีตัวตนจริงนะคะ มีตัวตนจริง เหมือนจีบเป็นแฟนกันจริงนะ แต่ เอาเข้าจริงเหมือนแบบ ลึกๆในใจเขามีแผลนะคะ แล้วแล้วแบบอาจจะเป็นจิตอ่ะ ก็เลยมาเหมือนแบบเออทำให้คนอื่นแบบ เสียหายแล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจเหยื่อก็น่าแบบน่าสงสารนะคะนะลิซ่าว่าแบบไม่โอเคเลยนะคะสำหรับจุดๆนี้นะลิซ่าก็อยากจะมาเตือนภัยสำหรับสาวกสายฝอนะคะว่าถ้าจะเล่นจากเอ่อเอ่อหาฝอจาก เอ่อแอปอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ให้ระวังมากๆนะคะเพราะว่ามันมีพวกแบบนี้นะคะ อยู่เยอะด้วยนะคะต้องระวังโอเคนะคะ ก็ขอ ให้เป็นแนวคิดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะแล้วก็ลิซ่าอยากจะมาบอกบุญนะคะลิซ่าอยากจะเหมือนเอ่อร่วมบริจาคนะคะกับโรงพยาบาลนะเอ่อลิซ่าจะขายกระเป๋านะคะจากต่างประเทศที่ลิซ่าเวลาเดินทางไปต่างประเทศนะคะลิซ่าก็ชอบช้อปปิ้งมากนะคะก็แบบเออจะไปสอยกระเป๋าสวยๆนะคะมาจากตามต่างประเทศนะคะลิซ่าก็อ่าอยากจะขายนะคะให้แล้วก็เอาเงินไปสมทบทำบุญนะคะกับโรงพยาบาลในไทยเนี่ยแหละค่ะ นะแต่กระเป๋านะคะมาจากต่างประเทศทุกใบนะคะสาขายให้นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะใบนี้เป็นใบเล็กนะคะ สามารถใส่บัตรเครดิตได้นะคะใส่เงินสดได้ใส่กระเป๋าตังค์ไม่ได้นะคะกระเป๋าตังค์มันจะ เล็กไปนะคะสำหรับใบนี้ก็คือแบบ มีสายสะพายยาวให้นะคะ สามารถคล้องแบบเป็นสะพายข้างได้เลยนะคะ คือใบนี้น่ารักกิ๊บเก๋มากแล้วก็แบบโดดเด่นนะคะเป็นหนังนิ่มหนังดีเกรด A นะคะ หนังพรีเมียมเกรด A แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่หลุดไม่ลอกไม่ดำแน่นอนนะคะ แล้วก็ถือแล้วก็ดูไฮโซดูกรุบกริบเหนียวซับน่ารักนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ ลิซ่ามีแซดนะคะมามาคิล่าแล้วก็อาจจะแคปหน้าจอมาก็ได้นะคะว่าอยากต้องการกระเป๋าใบนี้นะคะร่วมทำบุญก็สามารถติดต่อลิซ่ามาได้ทาง Facebook นะคะอ่า ใบต่อไปนะคะลิซ่าได้มาจากประเทศออสเตรเลียนะคะเป็นของนายเวสแท้นะคะใบนี้สามารถถือได้สองแบบนะคะก็คือจะสะพายแบบนี้ นะคะ หรือว่าจะถือเป็นคาชิงก็ได้ก็คือเอาสายเข้าไปข้างในนะคะ ใส่ได้สองช่องนะคะ ช่องนี้ แล้วก็เปิดออกมาเป็นช่องข้างในนี้นะคะ ใส่ได้กว้างนะคะ ใบนี้นายเวสแท้นะคะลิซ่าได้มาจากประเทศออสเตรเลียนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นกันนะคะสำหรับใบนี้ป้ายยังอยู่เลยนะคะลิซ่ายังไม่ได้ใช้สักใบนะคะหิ้วมาแล้วก็ไม่มีเวลาใช้นะคะโอเค ใบนี้นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แคปหน้าจอได้นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ Lisa Facebook Lisa Mamaquilla ได้เลยนะคะ ใบต่อไปนะคะลิซ่าจะใช้ออกงานนะ ได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ ใบนี้เก๋มากนะคะ จะสะพายอย่างนี้ก็ได้ แต่ลิซ่าชอบถืออย่างนี้นะคะ หิ้วแบบนี้นะคะ เวลาออกงานนะคะ ใบนี้จะเป็นขนนะคะ สีดำนะ สวยนะคะ ดูไฮโซคือดูแพงอะค่ะ เปิดออกมานะคะ ก็บุอย่างดีค่ะ ข้างในสวยมากๆนะคะ ใบนี้ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากันทุกใบนะคะ เพราะลิซ่าจะร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลบางใบบอกเลยว่าขาดทุนแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละใบนะคะ ในไทยไม่มีแน่นอนลิซ่ายืนยันล้านเปอร์เซ็นต์นะคะว่าในไทยไม่มีนะคะ เพราะลิซ่าหิ้วมาจากต่างประเทศทุกใบนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่ Facebook Lisa Mamaquilla ได้เลยนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาททุกใบนะคะ สำหรับวันนี้ลิซ่าไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ